มีตำนานโบราณแห่งหนึ่งที่คอยสาปแช่งชาติกัมพูชามานานกว่า เจ็ดร้อย ปี และแม้แต่วันนี้ผู้คนยังเชื่อว่าคำสาปนั้นยังคงทำงานอยู่ ขณะที่ใครบางคนยังตายไปเพราะพยายามจะถอนคำสาปนี้ เป็นตำนานพื้นบ้านที่เล่าขานถึงการขึ้นครองราชย์ของสามัญชนคนหนึ่งในอาณาจักรกัมพูชาโบราณ แม้ว่ารายละเอียดที่ครบถ้วนจากแหล่งข้อมูลปฐมภูมิจะหาได้ยาก แต่แก่นเรื่องหลักปรากฏสอดคล้องกันในหลายแหล่ง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ สิบสี่ เมื่อชายธรรมดาคนหนึ่ง ชื่อแตงหวาน ผู้มีอาชีพปลูกแตง ได้ขึ้นสู่บัลลังก์อาณาจักรพระนคร โดยการลอบสังหารเจ้านาย พระเจ้าแตงหวาน หรือพระบาทตรอซอกพระแอม ชายชาวบ้านที่กบฏต่อนายของตนเอง พระเจ้าชัยวรมันที่ เก้า แห่งราชวงศ์วรมันอันยิ่งใหญ่ ย้อนกลับไปเมื่อ สามร้อย ปีก่อนหน้านั้น พระเจ้าสุริยาวรมันที่หนึ่งได้จารึกคำสาปไว้บนหินที่ปราสาทตาเมือนธม คำสาปที่เตือนว่า ผู้ใดทำลายฐานของพระศิวะจะต้องตกนรกจนสิ้นกาลมหาโกฏ และคำสาปที่น่ากลัวกว่า ผู้ใดทรยศต่อเราและลูกหลานจะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป ถูกต่างชาติยึดครอง ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไม่พัฒนา ไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้ เมื่อพระเจ้าแตงหวานฆ่าพระเจ้าชัยวรมันที่ เก้า และขึ้นครองราชย์ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม คำสาปได้เริ่มทำงาน คำสาปมีเจ็ดข้อที่น่าสะพรึงกลัว ข้อแรก ผู้ถูกสาปจะถูกทำลายจนสูญสิ้นด้วยลูกหลานของวรมัน ข้อ สอง จะอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นเสมอ ข้อ สาม จะเข่นฆ่าล้างผลาญกันเองตราบชั่วลูกชั่วหลาน หลังจากพระเจ้าแตงหวานขึ้นครองราชย์กัมพูชาไม่เคยได้เป็นอิสระอย่างแท้จริงอีกเลย ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสยาม เวียดนาม ฝรั่งเศส และญี่ปุ่น ข้อที่ สี่ จะต้องเป็นทาสของผู้อื่นตลอดไป ข้อที่ ห้า จะต้องเผชิญกับหายนะและภัยพิบัติธรรมชาติ ข้อที่ หก ลูกหลานของผู้ถูกสาปจะไม่มีวันรบชนะลูกหลานของชัยวรมัน แต่ข้อที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือข้อ สาม จะเข่นฆ่าล้างผลาญกันเองตราบชั่วลูกชั่วหลาน และในปีคศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คำทำนายนี้ได้กลายเป็นจริงอย่างโหดร้าย เมื่อเขมรแดงได้สังหารชาวกัมพูชาเองมากกว่า สอง ล้านคน ข้อสุดท้ายผู้ถูกสาปจะล้าหลังไร้ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา และจนถึงวันนี้กัมพูชายังคงดิ้นรนเพื่อหาทางพัฒนาประเทศ ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านก้าวหน้าไปไกลแล้ว ผู้คนเชื่อว่าตราบใดที่ศิลาคำสาปยังอยู่ในแดนไทย ชะตากรรมของเขมรจะไม่มีวันถูกปลดปล่อย แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือเหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้ เมื่อมีการจัดพิธีถอนคำสาปโบราณที่นครวัด ในคืนนั้นเองฟ้าผ่าลงมาที่นครวัดอย่างแปลกประหลาด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่ปรากฏในข่าว และมีการเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องการถอนคำสาป ผู้คนตีความว่าคำสาปยังคงมีพลังและไม่ยอมให้ใครมาทำลายมัน วันนี้หลายคนยังเชื่อว่าการได้ครอบครองปราสาทตาเมือนธมที่ซึ่งศิลาคำสาปตั้งอยู่ จะเป็นกุญแจสำคัญในการถอนคำสาปนี้ แต่คำถามคือ หากคำสาปนี้เป็นเพียงความเชื่อ ทำไมทุกสิ่งที่คำสาปทำนายไว้จึงเป็นจริงทุกข้อ และหากคำสาปนี้เป็นจริง ชะตากรรมของกัมพูชาจะเป็นอย่างไร เมื่อคำสาป เจ็ดร้อย ปียังคงครอบงำอยู่ บางทีคำตอบนั้นอยู่ที่ศิลาแผ่นหนึ่งในแดนไทยที่รอคอยวันที่จะกลับสู่บ้านเกิด บางทีเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า ความเชื่อที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน